บริษัท True Corporation ครับ จำกัดมหาชนจัดโครงการทำดีให้พ่อดูปีที่ 7 ตอนรวมพลังความดีเพื่อพ่อตอนนี้นะครับเดินทางมาถึงกิจกรรมที่ 6 ที่ใช้ชื่อว่าความเพียรครับ กิจกรรมนี้เป็นการมอบของเล่นเสริมทักษะ และสื่อเสริมพัฒนาการให้กับเด็กๆ ผู้ด้อยโอกาสจากมูลนิธิกระจกเงานะครับ ซึ่งงานนี้ก็ได้ศิลปินชื่อดังครับ อย่างพี่เจเจตรินครับมาร่วมประชาสัมพันธ์ ร่วมกับน้องๆศิลปิน True AF9 โซเนส เคและแคทครับ
รวมพลัง กับหลาย ๆ คนที่จะหาเงินเนี่ยนะฮะไปช่วยซื้ออุปกรณ์ของเล่นให้น้องๆ อุปกรณ์เครื่องใช้ให้เด็ก ๆ ที่ด้อยโอกาส แต่ว่าผ่านทางมูลนิธิกระจกเงา แต่ของเล่นบางอย่างที่เราจะไปมอบให้มูลนิธิไปมอบให้เป็นของเล่นที่เขาเรียกว่ามีทักษะการเรียนการสอนให้เด็กได้ฝึก เพราะฉะนั้นเด็ก ๆ ที่โตมาที่ด้อยโอกาสเนี่ยเขาขาดสิ่งเหล่านี้ ก็ดีครับมีโอกาสได้ทำงานอย่าง ไม่ว่าเราจะเป็นศิลปินหรือเป็นคนในวงการบันเทิงรุ่นไหนก็ตาม แต่เมื่อมีโครงการดีๆแบบนี้เราต้องรวมพลังกันนะครับ รวมพลังกันเพื่อทำดีถวายทำดีถวายให้พ่อหลวงของเรานะครับ
วันนี้ก็น้องๆก็ไปเดินกันรอบๆสยามก็มีคนที่สนใจก็บริจาคกันมาก็แสดงว่าคนไทยเป็นคนมีน้ำใจช่วยเหลือกันนะครับมูลนิธิกระจกเงาเนี่ยนอกจากเขาจะดูแลเรื่องของคนหายใช่ไหมครับเขาก็ยังดูแลโดยที่อาจจะไปให้ความสุข กับเด็กๆนะฮะที่ได้โอกาสนะครับหมดกิจกรรม6อย่าง9อย่างนี้แล้วมันยังก็จะมีกิจกรรม อื่นๆอีกหรือทาง True ไม่ได้จัดกิจกรรมจริงๆแล้วการทำความดีเราทำได้ทุกวัน นะครับถึงใครไม่เห็นนะเราทำเราก็ทำความดีให้กับตัวเองคนรอบข้างเพื่อนๆเรา ครอบครัวเราได้นะครับเดี๋ยวสังคมเราก็จะดีขึ้นเอง
ส่วนกิจกรรมต่อไปนะครับเตรียมพบกับหนุ่มลุยส์สกอตครับที่จะมาร่วมนะครับเป็นบุคคลต้นแบบของการทำทานในวันจันทร์ที่ 21 มกราคมนี้ครับ